ศึกกุนขแมร์ จะเป็นการแค่การโยนหินถามทาง เมื่อมามีผลประโยชน์ ที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่จะสามารถ ก่อให้เกิดสงครามได้ ก็คือผลประโยชน์มหาศาลที่อยู่ในอ่าวไทย นี่ต่างหากคือข้อขัดแย้งของจริง ระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งทางกัมพูชานั้น คิดว่าเสียเปรียบไทยมาตลอด และในช่วงนี้ ก็มาเข้า กับ บรรยากาศ ของการที่จะขยายอิทธิพลลงมาสู่อาเซียน ของพี่ใหญ่ มังกร ทอง ซึ่งทางเขมรนั้น ในการยุทธครั้งนี้นะครับ คือการยิงปืนนัดเดียว นกตายถึงสองตัว นั่นก็คือ เขมรจะสามารถหลุดพ้นจากอิทธิพลที่ครอบงำอยู่ของเวียดนาม และของไทย ซึ่งการที่กัมพูชาได้เชื้อเชิญ พี่ใหญ่ ให้เข้ามาร่วมวงในครั้งนี้ หลังจากที่ไทย ได้ฝึกร่วมคอบบ้าโกกับสหรัฐ ทางกัมพูชา ก็ได้เชิญจีน มาร่วมฝึก ดราก้อนโก อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการ หยั่งเชิงกันไปในตัว ซึ่งทางฮุนเซนนั้น ได้พยายามที่จะ กระชับอำนาจ เพื่อที่จะปูทาง ให้ลูกชายสุดที่รัก อย่างนายพลฮุนมาเน็ต ได้ขึ้นมามีอำนาจ อย่างสะดวกโยธิน ซึ่ง ทางกองทัพประชาชน จีน ก็ได้ประโยชน์ เพื่อที่จะมาขอทางกัมพูชานั้น ตั้งฐานทัพเรือ ขึ้นในอ่าวไทย เพื่อที่จะตั้งรับกับ กองเรือ ของสหรัฐอเมริกา ที่มีฐานทัพในอาเซียน ซึ่งฐานทัพหลักนั้นอยู่ที่ฟิลิปปินส์ ถ้าทางจีนไม่ทำอะไรเลย หรือไม่มีฐานทัพในอาเซียน ก็จะถูกบีบอย่างหนัก จากฐานทัพอเมริกาที่อยู่ในอาเซียน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซึ่งขาดเพียงที่ไทยเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเป้าหมายของจีนเช่นเดียวกัน แต่ทางไทยนั้นยังไม่สามารถที่จะเลือกข้างใดข้างหนึ่งได้อย่างชัดเจน แต่การบีบลงมาของมังกรทองเข้าสู่อ่าวไทยโดยใช้ฐานทัพเรือเรียมของทางกัมพูชา นี่คือการบีบให้ทางไทยจะต้องเลือกข้าง ซึ่งแน่นอนครับพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดและไว้ใจที่สุดของสหรัฐ ไทยก็ต้องเลือกสหรัฐอยู่ดี ซึ่งทางการจีน ก็คงจะไม่กล้าบีบให้ทางการไทยทำถึงขนาดนั้น ซึ่งการกระชับทางทหารในครั้งนี้นะครับ การร่วมฝึกคอบบ้าโก ดูจะยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งทางทหารสหรัฐนั้นได้เข้าร่วมการฝึกครั้งนี้ถึง หกพัน นาย และสิ่งที่ทำให้มังกรทองต้องตะลึงนั้นก็คือจรวดไฮมา ซึ่งเป็นจรวดนำวิถี ที่สามารถยิงได้ในระยะไกล หลายพันกิโลเมตร ในครั้งนี้ ส่วนทางการจีน ได้ส่งทหารเข้าร่วมฝึกเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ นายเท่านั้น ซึ่งทางทหารกัมพูชาก็ได้เข้ารับการร่วมฝึก สองพัน นาย แต่ที่ฝึกใกล้ชิดกับทหารจีนจริงๆนั้น ก็ประกบแบบตัวต่อตัวแค่ สองร้อยห้าสิบ นายเท่านั้น และการขยายอิทธิพลลงมาสู่อาเซียนของพี่ใหญ่ในครั้งนี้ ก็มีสองชาติพันธมิตรหลักที่แน่ๆก็คือ กองทัพประชาชนลาวและกองทัพของกัมพูชา ที่จะร่วมหัวจมท้ายอย่างไม่มีทางเลือกอื่น ส่วนชาติที่สามนั้นที่จะมีแนวโน้มไปทางจีนก็คือเมียนมา แต่สำหรับเมียนมานั้นก็ไม่สามารถที่จะร่วมหัวจมท้ายได้ทั้งหมด ก็แค่ครึ่งครึ่งกลางๆเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของอเมริกานั้น พันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดก็คือฟิลิปปินส์ ซึ่งมีข้อพิพาททางทะเลกับมังกรทองมาโดยตลอด ซึ่งการลงมาบุกอ่าวไทยของมังกรทองในครั้งนี้ จะสามารถบีบให้อาเซียนต้องเลือกข้าง ทุกชาติหรือไม่ จะบีบให้ไทยและเวียดนามต้องอยู่ข้างอเมริกาหรือเปล่า นั่นก็คือสิ่งที่มังกรทองจะต้องครุ่นคิดอย่างหนัก หรือจะแค่ลองหยั่งเชิง เพื่อไม่ให้ไทยและเวียดนามเลือกข้างใดข้างหนึ่ง ส่วนฮุนเซนนั้นจะได้รับผลประโยชน์ก็คือการเจรจากับไทย อาจจะมีน้ำหนักขึ้น ในการต่อรองผลประโยชน์ของทรัพยากรในอ่าวไทย ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล จะได้ไปแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี ซึ่งในตลอดที่ผ่านมานั้น ทางฮุนเซนมองว่าได้เสียเปรียบไทยมาโดยตลอด ซึ่งการตั้งฐานทัพของมังกรจีนในครั้งนี้ เพื่อที่จะลงมายันฐานทัพเรือของสหรัฐ ซึ่งตั้งอยู่ที่ฟิลิปปินส์ และไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซึ่งได้โอบล้อมแผ่นดินใหญ่ไว้เกือบทุกด้าน ซึ่งการพูดคุยกับกัมพูชาที่จะขยายฐานทัพเรือเลียม ในครั้งนี้นั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการป้องกันจากทะเล แต่ยังไงแล้วเป้าหมายที่แท้จริงของมังกรจีนนั้นก็คือไทย โดยจะให้ไทยนั้นให้ความร่วมมือ หรือพยายามที่จะให้ไทยนั้นไม่เป็นอุปสรรคในการตั้งฐานทัพที่กัมพูชาของตนเอง ไทยจะดำเนินนโยบายนี้อย่างไรต่อไป ก็เป็นสิ่งที่น่าครุ่นคิดสำหรับทางการไทย ซึ่งไทยก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าทางการไทยไม่ยอมที่จะเสียเปรียบผลประโยชน์ทางทะเลในอ่าวไทยไปแม้แต่นิดเดียว และต่อไปไทยอาจจะทำการสั่งซื้อ เอฟ สามสิบห้า หรือว่าจรวดไฮมามาประจำการ เพื่อต้อนรับฐานทัพเรือแห่งใหม่ของกัมพูชาก็เป็นได้ ซึ่งในการศึกยุทธศาสตร์ครั้งนี้ไม่เป็นผลดีต่อชาติอาเซียนใดๆเลย และหวังว่าอาเซียนคงจะยึดมั่นในผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ไม่คอยตามมหาอำนาจ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้นำเพียงอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนในชาติ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์การเมืองในอาเซียนและการเมืองโลกในครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ